วันนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องการเลี้ยงผึ้งกับพี่ไก่ครับมาจากเพชรบูรณ์นะฮะ นี่นักเรียนดีเด่นของเราคนนี้ครับไม่เคยกลัวเลยครับแถมชอบกินด้วย ไอ้ยะ
กินไม่เป็น
เอาให้เพื่อนกินฮะ เอาเลยเอาเลย รอเวลานี้มานาน
ผมอยากกิน
<laughs> ถือไว้ก่อน นี่คือห้องเรียนที่ ปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้องครับ วันนี้เราได้เรียนผึ้งโพรง พันธุ์อิตาเลียนนี่ มาจากเพชรบูรณ์นะฮะ เมื่อวานพี่ไก่พา ผึ้งไปออกงานที่จันทบุรีครับจากเพชรบูรณ์ไปจันทบุรีแล้วก็แวะมามาบเอื้องที่ชลบุรีฮะ มาสอนน้องๆปูทะเล เรียนการเลี้ยงผึ้งครับ
นี่เนี่ยตัวผู้ จับเลยตัวผู้ไม่มีเหล็กใน
อุ้ยอุ้ยเอาตัวผู้ไม่มีเหล็กใน
ไม่มี
วางที่มือวางกัน เฮ้ย ผึ้งอ๋อแมงวันโอ้ยตกใจหมดเลย
ต้องกินน้ำผึ้งกันงุ้นเลย
เด็กหลังห้องกินแต่น้ำผึ้งมาเรียนเลยเร็ว มาเรียนก่อน โอ้โหโอ้เจอผึ้งเพียบเลยครับ
ไหนมีตัวผู้ไหมครับ ขึ้นมาสูงก็ยิ่งเด็ก เดี๋ยวเราเจอตัวใหญ่ๆ
โอเคนี่คือศัตรูผึ้งนะครับดูกัดไม่ปล่อยเลย มันคือสงครามระหว่างการไปกินน้ำหวาน
เนี่ยเต็มเลยอ่ะ
มันกัดไม่ปล่อยกลับมาที่รัง
เมื่อวานมันโดนมดกัด
มดกัดตูดพึ่ง
มดกัดตูด ตูนอย่าทำหล่นนะ โอ้ยเสียวเว้ย
แล้วผมอยู่ข้างล่าง ตัวนี้
ไหนตัวนี้
อ๋อ
ไงตัวมันจะยาวกว่าเขา
โอ้นี่นางพญาหนึ่งตัวเจอเด็กกลัว
นี่
ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนผึ้งก็เลยกระพือปีกเพื่อปรับอุณหภูมิในรัง อะไรนะ
เหมือนพัดลมเลยอ่ะ
ลมเย็นน่ะ
ปีกมันต้องแข็งแรงขนาดไหน
อ้าวนอน งอนเพื่อนเหรอ
งอนละ
ออกมาออกมา เอารังตรงไหนเสียหายเราก็จะซ่อม
ไปแล้ว
ไปแล้วเพิ่งรู้ตัวว่ารังนี้มนุษย์ มาจุนจ้าน <laughs> อันนี้เป็นรังเปล่านะครับเราจะเอามาตั้งให้ทั่วมาบเอื้อง เป็นรังที่จะล่อผึ้งไทยนะครับเข้ามาอยู่ แล้วเมื่อมีผึ้งมาอยู่เยอะๆระบบนิเวศของเราก็จะสมบูรณ์ครับ เรามีป่าแล้ว เราก็จะชวนผึ้งเข้ามาอยู่อีกโอ้โห ธรรมชาติจะกลับคืนมา